วัดแดงประชาราษฎร์สงบร่มเย็นใจ พระพุทธรูปงามสง่าประดิษฐานอยู่ พระอธิการธงชัยเมตตาธรรมสูงส่งนำพาพุทธศาสนาส่องแสงทั่วลางานบุญประเพณีสืบทอดมาช้านานสงกรานต์เข้าพรรษาออกพรรษางามประกาย ร่วมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจ วัดแดงเป็นศูนย์รวมใจ ของชาวเรา ทำสร้างกุศลชีวิตย่อมเป็นสุข อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย ร่วมกันสืบสานตำนานแห่งวัด วัดแดงจะอยู่คู่เราชั่วกาลนานขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา วัดแดงยามตายามพระอาทิตย์ส่อง เจ้าอาวาสใจดีมีเมตตาประคอง งานบุญใหญ่จัดขึ้น ทุกๆปี ชาวบ้านหลั่งไหลมาทำบุญทั่วกัน ตักบาตรเช้าวันใหม่ ฟังธรรมเทศนาเสียงสวดมนต์ไพเราะดังก้องทั่วนา รำวงย้อนยุคสนุกสนานเด็กเล็กผู้ใหญ่ร่วมรื่นเริง ทำได้กุศลสงบใจเบิกบานรักษาประเพณีไทย สืบทอดนานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียว ชุมชนแข็งแข็งวัดแดงเป็นศูนย์รวมใจ มาวัดแดงรู้สึกอิ่มใจ ได้พบไปญาติมิตรคลายทุกโศกไป ขอให้วัดเจริญรุ่งเรืองและขอให้ทุกคนสุขกายสุขใจ เชิญชวนทุกท่านมาทำบุญที่วัดแดง ร่วมสร้างกุศลสืบสานประเพณีไทย ขอให้บุญกุศลส่งผลให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุข ความเจริญ เสียงระฆังดังกังวานชวนใจมาทำบุญ วัดแดงประชาราษฎร์ร่มเย็นเป็นสุขยิ่ง วันนี้วันดีวันมงคลมาวัดแดงกันเถอะ รวมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจเบิกบาน พระอธิการธงชัยนำพาเราทุกคนมาสร้างบุญกุศลร่วมกัน วันนามนต์ถวายสังฆทานฟังธรรมะสอนใจ ร่วมกันตักบาตรข้าวเหนียวปั้นหุ่นคนน้ำงานบุญวัดแดงสืบทอดมาช้านานเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ทำบุญที่วัดแดงชื่นใจยิ่งนัก ได้พบไปญาติมิตรสร้างความรักสามัคคีขอให้บุญกุศลส่งผลให้เจริญ สุขกายสุขใจตลอดไป ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา
ค่ะวันนี้ก็กราบนมัสการนะคะ พระอาจารย์หลวงพ่อธงชัยนะคะธรรมกาโมนะคะซึ่งวันนี้ท่าน ได้เป็นผู้นำโครงการดูแลพระอาพาธทั่วไทยนะคะนำเครื่องผลิตอ๊อกซิเจนมาบริจาคกับรพ.สต.บางขุนกองนะคะซึ่งมีประโยชน์มากนะคะกับประชาชนชาวบางขุนกองที่ เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วไม่มีโอกาสที่จะเข้าถึงอุปกรณ์นะคะซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญที่ทางรพ.สต.เรามีแต่อาจจะไม่เพียงพอในการที่จะนำไปใช้กับประชาชนในชุมชนนะคะซึ่งตอนนี้เราก็มีอยู่แค่ เครื่องเดียวแล้วเราก็ คือพอประชาชนใช้แล้วก็นำมาคืนเราก็ต้องทำความสะอาดแล้วก็เวียนใช้ก็ถือเป็นความโชคดีนะคะที่เราได้รับอุปกรณ์เพิ่มขึ้นมาเพื่อที่จะให้ประชาชน ที่ต้องการใช้ได้มีโอกาสได้ใช้มากขึ้นนะคะแล้วก็ ขอบคุณบริษัทนำวิวัฒน์นะคะที่มีส่วนร่วมนะคะในการดูแลประชาชนร่วมกับพระอาจารย์นะคะซึ่งก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด กับประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะในตรงนี้ในส่วนของรพ.สต.เรานะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งนะคะแล้วก็ขอบพระคุณสะพานบุญทุกๆคนนะคะที่มีส่วนร่วมในการทำบุญร่วมกันในครั้งนี้นะคะแล้วก็ ทางรพ.สต.ยังมีโครงการดีๆที่ทำประโยชน์ เพื่อประชาชนอีกหลายโครงการนะคะที่ถ้าท่านใด อยากจะมามีส่วนร่วมนะคะในการทำประโยชน์ดูแลสุขภาพร่วมกันนะคะก็สามารถเข้ามาพูดคุยเข้ามาสอบถามและก็เข้ามาทำกิจกรรมร่วมกันได้ที่รพ.สต.บางขุนกองค่ะ และตอนนี้นะคะทางรพ.สต.บางขุนกองนะคะกำลังมีการปรับปรุงในเรื่องของงานโครงการแพทย์แผนไทยนะคะซึ่งเรามีเจ้าหน้าที่นะคะที่เป็นคุณหมอจบจากแพทย์แผนไทยโดยตรงนะคะมาให้บริการในพื้นที่นะคะเราก็เลยมองว่าถ้าเราได้ใช้วิชาให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนนะคะโดยการนำความรู้ มาใช้นำภูมิปัญญามาใช้นำผลิตภัณฑ์ ที่เกิดจากธรรมชาตินะคะในพื้นที่เองพื้นที่ใกล้เคียงเองนะคะเอามาผลิตเองได้เอามาใช้ได้และมาปรุงเป็นยาเพื่อรักษาเองได้ ช่วยลดค่าใช้จ่ายได้ก็จะดียิ่งขึ้นนะคะซึ่งตอนนี้ทางรพ.สต.เราก็อยู่ในขั้นตอนนะคะของการ ผลิตนะคะแล้วก็ทำปรุงเกี่ยวกับเรื่องของยาในเรื่องทั้งในเรื่องของยาพ่นแก้ปวดยาพอกแก้ปวดข้อเข่านะคะและรวมถึง ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลผิวสำหรับผู้สูงอายุ ลดอาการระคายเคืองผิวบำรุงผิวเพื่อให้ชุ่มชื้นเพื่อป้องกันการเกิด ผิวแห้งแตกลายที่จะทำให้เป็นโรคตามมาในเรื่องของผิวหนังกับผู้สูงอายุนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ ถ้าท่านใดนะคะสนใจที่จะเข้ามาร่วมดูร่วมผลิตหรือให้ความรู้หรือว่าสร้างผลิตภัณฑ์ร่วมกันกับเราก็ติดต่อมาได้นะคะทางเรายินดีต้อนรับเลยค่ะ
เยี่ยม
ค่ะ
ไม่มีประชาสัมพันธ์อย่างนี้เลยอ่ะ
<laughs>
ไม่มีอย่างนี้แล้วโอเคเลย
สวัสดีค่ะที่นี่รพ.สต.บางขุนกองนะคะและนี่คือคลินิกหมอไทยนะคะการแพทย์แผนไทยประยุกต์ของรพ.สต.บางขุนกองค่ะเราไปเยี่ยมชมข้างในกันนะคะช่วงนี้อยู่ในระหว่างเตรียมความพร้อมรับผู้รับบริการค่ะเชิญค่ะ
ก็ อ๋อ
ของเราจะยังทำไม่เรียบร้อยนะคะตอนนี้อยู่ในช่วงของการปรับปรุงนะคะแล้วก็ปรับสถานที่ให้เหมาะและก็พร้อมกับการใช้งานนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวไปข้างในกันก่อนดีกว่านะคะ ด้านนี้นะคะเราจะทำเป็นโต๊ะตรวจนะคะเราจะมีเจ้าหน้าที่แผนไทยนะคะสำหรับตรวจนะคะตรวจเสร็จนะคะเราก็จะมาให้นั่งรับบริการนั่งรอรับบริการด้านนี้นะคะว่าหลังจากตรวจแล้วนะคะคุณจะได้รับบริการอะไรอย่างเช่นถ้าปวดข้อเข่าก็จะได้รับการบริการรักษาข้อเข่าเพื่อลดอาการปวดนะคะโดยยาที่เราจะผลิตและก็ทำขึ้นมาเองนะคะโดยใช้สมุนไพรไทยค่ะส่วนถ้าต้องการนวดนะคะเราก็จะมีเตียงนวดนะคะอยู่ด้านนี้2เตียงนะคะซึ่งเรื่องของความสะอาดนะคะเราก็ จะดูแลเรื่องของความสะอาดเต็มร้อยเลยค่ะ และส่วนด้านนี้นะคะที่เห็นท่านพระอาจารย์นั่งนะคะ ท่านให้เกียรติมากๆนะคะ ท่านมาเยี่ยมชมนะคะ เกี่ยวกับคลินิกของเรานะคะ อันนี้เป็นเก้าอี้นั่งสำหรับพอกข้อเข่าสำหรับคนที่จะมารับบริการนะคะ แล้วก็ถ้าบริการเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีที่นั่งพักรอด้านนี้นะคะ ซึ่งเราก็จะมีน้ำสมุนไพรอุ่นๆนะคะ ไว้เสิร์ฟก่อนที่จะกลับบ้านนะคะ และนี่นะคะก็คือเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ที่กำลังอยู่ในช่วงพัฒนาและก็ปรับปรุงเพื่อให้สถานบริการแพทย์แผนไทยของเรานะคะ เรียกว่าเป็นสถานบริการของรัฐ แต่ว่าทำให้มัน ยกระดับเป็นพรีเมียมค่ะ นะคะที่มีส่วนร่วมนะคะในการดูแลประชาชนร่วมกับพระอาจารย์นะคะ ซึ่งก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด กับประชาชนที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ ในตรงนี้ในส่วนของรพ.สต.เรานะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณสะพานบุญทุกๆคนนะคะ ที่มีส่วนร่วมในการทำบุญร่วมกันในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ ทางรพ.สต.ยังมีโครงการดีๆที่ทำประโยชน์ เพื่อประชาชนอีกหลายโครงการนะคะ ที่ถ้าท่านใด อยากจะมามีส่วนร่วมนะคะ ในการทำประโยชน์ดูแลสุขภาพร่วมกันนะคะ ก็สามารถเข้ามาพูดคุย เข้ามาสอบถาม แล้วก็เข้ามาทำกิจกรรมร่วมกันได้ที่รพ.สต.บางขุนกองค่ะ